ขี่ม้าค่ะทุกคน
โอ้โหตอนนี้ม้าเดินไปแล้วนะครับพี่ฟีน นี่ก็คือคนเข้ามาดูม้ากันเยอะมากอ่าแบบนั้นเลยค่ะ โอ้เก่งพี่ฟีน
หรือ <laughs> ถ้าเดี๋ยวนะคะพี่ฟีนนะคะจะไปขี่ม้าค่ะทุกคน
อะไรดังนี้แต่เล็ก อย่าตื่นเต้นแรง
เออลูก ลูกต้อง
คือพี่ฟีนต้องบอกว่าพี่ฟีนเคยขี่ม้าตอนอายุประมาณ
ห้าหกขวบ
ห้าหกขวบครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็เป็นช่วงของโควิดเนาะก็ไม่ได้ขี่มาตอนอายุเจ็ดขวบแปดขวบก็ไม่ได้ขี่เลยตอนนี้ก็มาเจอเขาเอาม้ามาอีกทีหนึ่ง
ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ขี่
อ่าพี่ฟีนก็เลยอยากจะลองขี่ม้าดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพี่ฟีนจะขี่ได้แค่ไหนเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ฟีนก็กำลังจะขี่ม้านะครับโอ้โหตอนนี้ม้าเดินไปแล้วนะครับพี่ฟีน พี่ฟีนหันมายิ้มหน่อยเลยพี่ฟีน ตอนนี้ม้าม้าจะพาพี่ฟีนไปไหนนะครับ เพื่อนๆเราต้องมาเอาความใจช่วยกันพี่ฟีนว่าม้าจะพาพี่ฟีนไปถึงไหน วันนี้ม้าตัวใหญ่มากนะครับปกติที่ขี่ม้าไม่เคยใหญ่ขนาดนี้เลย วันนี้พี่ฟีนขี่ม้าตัวใหญ่ ที่หาดนราทัศน์นะครับตอนนี้หาดนราทัศน์เรามีทุกอย่างนะครับ นี่ครับวันนี้จัดกิจกรรมนี่นะฮะม้าเดินมาแล้ว โอ้ ตัวโตมากเลยพี่ฟีนเนาะม้าเนาะดูขนาดคนพาเนาะ ม้ายังสูงกว่าอีกเนาะคนพาม้าเนาะ <laughs> เราก็มาถึงที่หมายแล้วได้ขี่ม้าแล้วพี่ฟีน อ่ะเดี๋ยวป้าป้าลงไปเดี๋ยวป้าป้าลง อึ๊บ ลงอ่าเดี๋ยวป้าป้าจับป้าป้าจับ อึ๊บโอเค ตีมอกาเซ่ก่อนตีมอกาเซ่ไปก่อนนะ
Makasih.
อ่าโอเค เป็นไงบ้างพี่ฟีนสัมภาษณ์หน่อย
ไม่กล้าขี่เลย
อืมต้องให้คนอื่นเขาขี่บ้างลูกถ้าเราขี่คนเดียวเดี๋ยวคนอื่นก็ไม่ได้ขี่เนาะ
สนุกมากเลยทุกคน
ม้าก็เอามาโชว์ ความรู้สึกเป็นไงมั่ง
แบบใจแบบเต้นตุ้ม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 
จริงๆครับป้าป้าอยากจะให้พี่ฟีนถือถือถือกล้องไปด้วยเมื่อกี้
ทำไมไม่
แต่กลัวพี่ฟีนถือมือเดียวแล้วกลัวจะตกโอเคนั่นเองอ่าหลบหน่อยพี่ฟีนเราม้ามาแล้ว โอเค ไปเราไปดูกิจกรรมอื่นกันต่อเนาะ
ไปเลย
โอ้ ตอนนี้ก็คือคนเข้ามาดูม้ากันเยอะมาก พี่ฟีน อ่าพี่ฟีนไปพี่ฟีนเข้าไปพี่ฟีน อ่าก็ค่ะเอาตอนนี้ก็นะพี่ฟีน พี่ฟีนกำลังจะขึ้นขึ้นม้านะครับน้องพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปอ่าทีละคนลูกทีละคนทีละคนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคตอนนี้พี่ฟีนกำลังขี่ม้านะเออสวยๆพี่ฟีนยิ้มสวยๆโอเคเรียบร้อยครับพี่ฟีนอ่ะลองขึ้นลองขึ้นลองขึ้นไปสลับสลับเอาไปนะ กะกะโอ้กะอยู่หันยิ้มสวยๆโอเคพี่ฟีนกำลังขี่ม้านะตอนนี้
บ้าตัวนี้น่ากลัวนัดมันเลิกตาสีกันเลยเกี่ยว
มันตัวโตลูกม้าตัวโตนี่ลูกป๊าป๊าก็ไม่กล้าขี่ลูก อ่าน้องฟาเรียขึ้นมาไปดูกันเดี๋ยวปลาไทยรู้ไหม อ่าพี่ฟินลงก่อนก็ได้พี่ฟิน ตอนนี้นะครับพี่ฟินจะไปลูบหน้าผากม้านะครับพี่ฟินเข้าไปเลยลูบไอ้ลูบดีๆพี่ฟินเข้าไปดีๆมันก็ไม่น่ากลัวพี่ฟิน ไปลูบมันลูบแพะลูบแกะอะไรพี่ฟินลูบแบบนั้นแหละเอามือลูบดีเบาๆอ่าแบบนั้นนะคะ โอ้เก่งพี่ฟิน <laughs> น้องร้องน้องไม่กล้าขึ้นน้องโอ้ โอเคม้ามันเชื่องเห็นไหมพี่ฟินโอเค <laughs>
เย้ในเราห้าร้อยปี
โอเค โอ้พี่ฟินขึ้นตัวใหม่อีกแล้วพี่ฟิน พี่ฟินนี่ชอบขี่ม้านะครับพี่ฟินนะครับปกติจะไปขี่ม้าอยู่ที่ แหลมสมิลานะครับช่วงนี้ไม่ได้ไปแหลมครับ ตั้งแต่โควิดมาไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคจ้า